สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ ใน episode นี้เนี่ยจะมาชวนคุยถึงพลังแห่งการให้เวลากับตัวเองกันค่ะ ถ้าช่วงนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในช่วงที่รู้สึกเหนื่อยกายไม่สบายใจ บางทีตอนนี้หลายๆท่านก็อาจจะกำลังเจอมรสุมทั้งกายทั้งใจนะคะ รู้สึกว่าพลังลบมันมากมายเหลือเกิน มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องมาเชื่อในเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพลังแห่งการให้เวลากับตัวเอง episode นี้เนี่ยจะเป็น episode ที่เป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงของเอมนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าสนใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังในช่วงนี้ที่กำลังรู้สึกเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ หรือว่าตอนนี้รู้สึกตัวเองเหมือนคนกำลังจะจมน้ำและไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ อะไรที่จะมาช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้บ้างนะคะ ก็เหมาะมากนะคะสำหรับ episode นี้ที่จะฟังกันต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เอมก็เจอมรสุมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้อารมณ์ต่างๆไม่ปกติส่งผลต่อการทำงานโดยรวมของเรา อันนี้เรารู้สึกเอง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรในชีวิตของเราได้เลยแฮะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราคิดว่า เฮ้ย เราควรจะทำยังไงกับชีวิตดี เพราะว่าการที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ ทำอะไรเดิมๆ มันทำให้เราคิดหาทางออกให้กับปัญหาหรือว่าหาทางแก้ให้กับอะไรบางอย่างในชีวิตของเราไม่ได้นะคะ สิ่งที่เอมได้ลองทำที่ผิดไปจากที่เคยทำมาโดยตลอดนั่นก็คือการจัดทริปแบบปุบปับนะคะ ปุบปับของเราก็คือ สองสาม วันแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะจองโรงแรมแล้วก็ไปเลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราจะจัดทริปอะไรสักทริปหนึ่งแบบไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามีการเตรียมการเป็นเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนนะคะล่วงหน้าเพราะว่าเราคิดว่าเราควรจะต้อง plan ชีวิตยาวขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆทั้งทั้งใจแล้วก็กายมันแบบมันพังมากจริงๆนะคะ เราก็เลยจองโรงแรมแบบหุนหันพลันแล่นนะคะ แล้วก็ออกเดินทางในอีก สองสาม วันข้างหน้า ซึ่งระหว่างการรอคอยทริปมันก็เป็นความสุขเล็กๆที่แบบอีกนิดนึงเราจะได้ไปละในที่ที่เราอยากจะไปนะคะ โดยที่ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ไม่มีแผนอะไรเลยค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับบุคลิกโดยรวมของเอม ซึ่งเป็นคนที่จะเป็นคนวางแผนกับทุกอย่าง อาหารการกิน เส้นทางที่จะไป หรือว่าที่พักหรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆที่เราจะทำนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราไม่มีแผนอะไรเลย เราแค่รู้คร่าวๆว่าจุดหมายปลายทางที่เราจะไปพักคือที่ไหน แล้วก็ลอง list แบบเร็วๆไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ ว่าแบบเอ้ยมันมีร้านคาเฟ่ไหนร้านอาหารไหนที่เราอยากจะไปบ้างนะคะ แล้วก็ list ไว้แบบผ่านก็ไปไม่ผ่านก็ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีบทเรียนจากทริปก่อนๆที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้พักอย่างเต็มที่ นั่นก็คือสิ่งที่เราเตรียมก็คือการเตรียมตัวก่อนที่เราจะได้ให้เวลากับตัวเองในในทริปนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เราเลือกก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เราอยากจะพักเรามักจะลาพักร้อนค่ะในวันทำงาน ซึ่งพอถึงเวลาจริงๆอ่ะมันยากมากที่จะหลีกเลี่ยงการที่ไม่รับโทรศัพท์ลูกค้าไม่ได้ บางทีมีปัญหาในงานเข้ามานะคะ น้องๆในทีมก็โทรเข้ามาปรึกษา แม้ว่าน้องจะเกรงใจแค่ไหน แต่ว่าเพื่อให้งานมัน move on ไปได้ น้องก็ต้องติดต่อเราในช่วงนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะได้ความรู้สึกหนึ่งกลับไปก็คือลาทิปอีกแล้ว เราไม่เคยได้ลาจริงๆจังๆ ไม่ได้ลาพักร้อนจริงๆเลยสักครั้งเดียว ทุกคนจะต้องโทรหาเรา คนนั้นคือโทรหาเรา คนนี้ก็โทรหาเรา หรือแม้กระทั่งเรามักจะต้องพกโน้ตบุ๊กนะคะ ไปทุกครั้งที่เราลาพักร้อน เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยไม่ work ละ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากมีความรู้สึกลาทิปอีกต่อไปแล้วนะคะ ลาทิปก็คือแบบลาไม่ได้ลานะคะ แบบเกสโนวาเนาะ ทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะไปเสาร์อาทิตย์ อาจจะจ่ายแพงหน่อย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะได้ความสงบสุขขึ้นบ้างแหละ โดยที่ลูกค้าคนไหนที่ชอบโทรหาเราในวันเสาร์หรืออาทิตย์อ่ะ ก็มีการบริหารจัดการ เช่นแบบคุยกันให้จบในวันธรรมดา เฮ้ย จะมีออเดอร์หรือเปล่านะคะ เออมีแผนอะไรไหมนะคะ ซึ่งอ่ะพอเราจัดการตรงนี้เรียบร้อยเนี่ย เราก็เชื่อมั่นว่าลูกค้าน่าจะไม่ติดต่อเราในวันเสาร์อาทิตย์ที่เราต้องการการพักใจ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวมาจากบทเรียนครั้งก่อนๆ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกดีจริงๆนะ เพราะว่าเราได้มีเวลาของเราจริงๆ ไม่มีลูกค้า ไม่มีทีมโทรมาหาเราเลยสักคนเดียวนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราเคลียร์ตัวเองก่อนที่เราจะไปทริปนี้นะคะ สองวันหนึ่งคืน ก็คือการเคลียร์ความกังวลต่างๆนะคะ ในความสายแม่บ้านของเรา เราก็จะมีความกังวลว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลย หรือว่ายังไม่ได้ซักผ้ากองโตอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ระหว่าง สองสาม วันนั้นที่เราปุบปับทริปเนี่ย เราก็มีการให้คุณพี่แม่บ้านช่วยมาทำความสะอาดให้ก่อนที่เราจะออกทริป แล้วก็ทำความสะอาดเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยนะคะ มันกลับมาเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อยขนาดนั้น อันนี้คือการเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปนะคะ ก็คือเตรียมละทิ้งความกังวลต่างๆ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของสถานที่นะคะ โดยปกติเนี่ยเวลาที่เราอยากจะใช้เวลากับตัวเอง เราอาจจะใช้เวลาอยู่ที่บ้าน เปลี่ยนมุมอะไรไปบ้าง แต่เราก็ยังรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมมันก็ยังเป็นสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่ทำให้กรอบความคิดของเรามันยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ รอบนี้เราก็เลยเลือกสถานที่ที่ เราจะสามารถให้เวลากับตัวเองได้อย่างเต็มที่ นั่นก็คือเงียบสงบแล้วก็คนไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ นั่นก็คือที่บางสะเลนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราไปที่บางสะเล บางสะเลให้ความรู้สึกเหมือนเราไปหมู่บ้านประมงเล็กๆ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย มองทะเล เดินริมทะเล ฟังเสียงคลื่นแค่นั้นเลยนะคะ ซึ่งเราก็เลือกที่พักที่ค่อนข้างจะดีหน่อย เพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็คือเราไปพักจริงๆ เราก็จะอยู่แต่ในที่พักกันนะคะ เราไม่ได้กะว่าเราจะออกไปเที่ยวที่ไหนเลย ออกไปทานข้าวก็อยู่ในระยะเดินได้ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็กลับมาที่โรงแรมจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกโรงแรมที่ค่อนข้างจะโอเคนิดนึงนะคะ ทีนี้ต่อมาสิ่งที่เราเตรียมในการให้เวลากับตัวเองก็คือเราเลือกว่ามันมีสิ่งไหนที่เราชอบทำเวลาที่เราต้องการที่จะพักผ่อนจริงๆนะคะ หนังสือก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบทำเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้เวลากับตัวเอง อยากจะพูดคุยกับตัวเองในบางช่วงบางขณะนะคะ เราก็เลยหยิบหนังสือไปสองเล่ม แล้วก็มีชุดออกกำลังกาย เผื่อว่าหลังจากพักแล้วจะมี inspiration ในการออกกำลังกายนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหยุดออกกำลังกายไปหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งน้อยครั้งมากที่ที่จะเว้นยาวขนาดนี้โดยที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ แสดงว่ามันย่ำแย่มากจริงๆ อันนี้เป็น เค พี ไอ ตัวหนึ่งที่เอาไว้วัดตัวเองว่าโหแสดงว่าใจและกายของฉันนั้นมันแบบเหลือแบตเตอรี่ต่ำเหลือเกินนะคะ อีกอันนึงก็คือเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ชุดว่ายน้ำไม่ได้เพื่อการว่ายน้ำแต่ว่าเอมเป็นคนชอบแช่อ่างน้ำอุ่นมากๆเลย เวลาไปโรงแรมก็มักจะเลือกโรงแรมที่มีอ่างเอาไว้แช่น้ำนะคะ เพราะรู้สึกว่าการที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันทำให้สมองเรามันค่อนข้างจะปลอดโปร่ง แล้วก็คิดอะไรได้ค่อนข้างจะทะลุมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เราก็มีสมุดจดไดอารี่ของเราที่เราจดเป็น weekly daily ของเราไปด้วยนะคะ เผื่อว่าเราอยากจะระบายอะไรนะจังหวะนั้นมันจะได้แบบระบายออกมาได้ทันที รอบนี้เราไม่ได้เลือกที่จะเขียนอะไรลงไปใน iPad นะคะ แต่เราอยากจะได้ความรู้สึกของกระดาษแล้วก็ปากกาจริงๆนะคะ แล้วมันก็ได้ใช้จริงๆนะคะ แล้วก็เราก็มีแบบมาสหน้าสครับหน้าอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบเวลาที่เราไปพักผ่อนน่ะ เราอยากจะดูแลตัวเองทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ บางทีแบบการได้ทำอะไรแบบนี้แบบที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาทำกันเนี่ย มันก็เป็นเวลาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังขอบคุณแล้วก็ตอบแทนร่างกายที่มันเหนื่อยล้าของเรานะคะ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าสบายๆแบบอืมใส่สบาย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็จะเป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ ใครที่ติดตาม Instagram ของ เอม ดอท คีมีบีซี ก็จะเห็นเป็นเสื้อแล้วก็กางเกงขาสั้นง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราเตรียมไปเนี่ย เราก็แค่คิดว่า เออเออหยิบหยิบไป เพราะว่าเผื่อว่าน่ะจังหวะนั้นน่ะเราเกิดอยากทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เราจะได้หยิบมันมาใช้ได้เลยแบบไม่ต้องโอ้เสียดายจังตอนนี้อยากทำสิ่งนี้จังอะไรเงี้ยเราไม่ได้หยิบมานะคะ ก็เลยเป็นแบบกะว่า ณจังหวะนั้นเนี่ยใจเรามันอยากทำอะไรมันก็จะได้หยิบได้ทันทีแต่เราก็ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะอันเนี้ยก็คือเอาตามจังหวะที่เรารู้สึกว่าใจแล้วก็กายของเรามันอยากจะทำณจังหวะนั้นซึ่งสิ่งแรกที่เราเลือกที่จะทำนั่นก็คือการอ่านหนังสือนะคะหนังสือเล่มที่เราเลือกมาไปกับการพักผ่อนใช้คำว่าพักผ่อนแล้วกันเนาะกับทริปนี้ก็คือ Good Vibes Good Life นะคะก็เดี๋ยวจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดแล้วก็ทำให้เราหันกลับมามองชีวิตของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้รู้สึกว่าช่วงนี้มันตรงกับชีวิตช่วงนี้มากๆที่เรารู้สึกว่าเราต้องการ Good Vibe ในชีวิตแล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะตอนแรกเข้าเช็คอินไปปุ๊บก็เปิดหนังสืออ่านเลยนะคะอ่านหนังสือในห้องอ่านสักพักแดดร่มลมตกกำลังเบื่อเบื่อบรรยากาศในห้องพักเราก็ออกไปนั่งคาเฟ่ริมทะเลนะคะก็ไปนั่งอ่านแล้วก็แบบดูวิวทะเลไปดูวิวภูเขาเรือประมงไปแล้วก็อ่านหนังสือไปมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่โหยมันไม่ได้ ทำอะไรแบบนี้มานานมากๆแล้วนะคะจากนั้นพอเบื่อๆที่คาเฟ่ริมทะเลเราก็ไปนั่งริมสระน้ำนะคะซึ่งก็โชคดีมากที่แบบแขกไม่ได้พลุกพล่านขนาดนั้นเราสามารถนั่งอ่านหนังสือได้สบายๆแล้วก็อ่านไปอ่านมาก็เกือบจะจบเล่มอยู่เหมือนกันนะคะในแบบในช่วงเวลานั้นแล้วเรารู้สึกว่าโหถ้าเราอยู่บ้านนะสิ่งเร้าต่างๆมันมากมายมากๆไม่ว่าจะเป็นทีวีโน้ตบุ๊ก iPad หรือแม้กระทั่งงานบ้านที่เราเห็นแล้วมันขวางหูขวางตาเหลือเกินนะคะอันนี้คือไม่มีอะไรขวางหรือว่าทำให้เราไขว้เขวได้จากหนังสือเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าเรา concentrate จริงๆกับการอ่านหนังสือณจังหวะนั้นนะคะพออ่านหนังสือเสร็จเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เย็นๆละเราก็เลยออกไปเดินเล่นนะคะนั่งฟังเสียงคลื่นซัดตอนเย็นซึ่งมันก็มีมุมที่น่ารักที่เราสามารถมองทะเลมองภูเขาได้นะคะแล้วก็มีที่นั่งที่แบบสบายๆพอเรานั่งแล้วเรารู้สึกว่าเราเหมือนได้ฝึกสมาธิไปกับการฟังเสียงคลื่นในตอนเย็นๆแล้วมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกดีมากๆรู้สึกแบบโอ้ได้พลังใจกลับคืนมาโดยที่แบบเป็นการนั่งพักจริงๆไม่ได้ต้องทำอะไรเลย นั่งเฉยๆปล่อยใจไปกับความคิดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เฝ้าตามดูความคิดณจังหวะนั้น หรือว่ามีแวะพักฟังเสียงคลื่นบ้างเพราะว่ามันก็เย็นใจดีนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทานข้าวอะไรปกติแล้วก็กลับมาที่ห้องพักแล้วอยู่ดีๆมันก็มีแรงใจที่บอกว่าเออวันนี้กินเยอะแล้วออกกำลังกายซะหน่อยนะคะนั่นเป็นวันแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีอารมณ์ที่จะออกกำลังกายเลยซึ่งมันผิดแปลกจากปกติมากๆเรารู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นเหมือนการกินข้าวที่มันต้องเกิดขึ้นทุกวันหรือบ่อยเท่าที่มันสามารถทำได้หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็นชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วอยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแรงที่จะออกกำลังกายละ สามสิบ นาทีของการออกกำลังกายเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกขอบคุณร่างกายของตัวเองที่แข็งแรงมากพอที่จะกลับมาออกกำลังกายได้แล้วนะคะ จากนั้นพอพลังกายมันมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องดูแลร่างกายของเราต่อไป เราก็เลยเลือกที่จะแบบอ่ะสครับหน้ามาร์คหน้าอะไรซะหน่อยกรุบกริบนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำมาเป็นปีๆแล้วนะคะสาวๆหลายๆคนอาจจะช็อกนะว่าแบบโอ๊ยเขาก็ทำกันบ่อยๆนะนะคะ แต่สำหรับเอ็มเอ็มแบบไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยในส่วนนี้ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะละเลยกับตัวเองมากๆนะคะ หลังจากที่มาร์คหน้าสครับหน้ามาร์คหน้าแล้วเนี่ย มันก็เราก็มีเวลาที่จะได้ทาครีมต่างๆอย่างละเมียดละไมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการทาครีมต่างๆอย่างละเมียดละไมเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนได้ผลดีกว่าการแบบรีบๆทาในชีวิตประจำวันที่เราทำอยู่ทุกๆวัน มันเหมือนได้ขอบคุณร่างกายของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณหนังหน้าอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยฉันได้ขอบคุณแล้วทั้งร่างกายแล้วก็ใบหน้าด้วยนะคะ ก็ ก็รู้สึกเออสดชื่นขึ้น หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าอ่ะวันนี้เหนื่อยละพอดีกว่า ก็ได้เข้านอนแบบแต่หัวค่ำเลยนะคะ ก็แล้วก็ตื่นมาแต่เช้าเลย ซึ่งปกติจะเป็นอะไรที่นอนตื่นสายมากๆ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเสียเวลาไปกับการนอนบนที่นอน เพราะว่าเราโหยหาการไปนั่งริมทะเลอีกแล้วนะคะ แล้วก็รีบตื่นมาแล้วก็ทานข้าว แล้วก็ไปนั่งริมทะเลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ปล่อยใจกับเสียงคลื่นอีกครั้งโดยที่ในช่วงเช้ามันก็จะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าสมองมันปลอดโปร่ง พอกลับมาที่ห้องมันก็เลยทำให้เกิดความคิดดีๆอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็โชคดีมากที่เราติดสมุดจดบันทึกของเราไปด้วย เราก็รีบจดไอเดียที่มันเกิดขึ้น เราโฟลว์กับการเขียนไดอารี่รอบนี้เนี่ยประมาณสักสามสิบนาทีเลยนะคะ แล้วก็พอเขียนเสร็จอะไรเสร็จ เรารู้สึกว่าชีวิตมันดูมีความหวัง ชีวิตมันดูมีทางออกมากขึ้น เรารู้แล้วว่าเป้าหมายของเราในอีก สองสาม เดือนข้างหน้ามันคืออะไร มันเหมือนเราได้คิดแล้วก็ตกผลึกมา ซึ่งมันก็ Amazing มาก เพราะว่าเราคิดเรื่องนี้มาเป็นหลายเดือน เป็นปี แต่ว่าเราก็นึกไม่ออกเลยว่า เฮ้ย มันควรจะมีทางออกกับเรื่องนี้ยังไง หรือว่าทางแก้กับสิ่งที่เราเจอยังไงได้บ้างนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็เหมือนเรารู้สึกว่าเราเกิดความฉลาดขึ้นมา ได้ปัญญากลับคืนมา แล้วก็คิดออกแล้วว่า เออ ฉันจะจัดการกับชีวิตของฉันแบบนี้แหละนะคะ รู้สึกโล่งใจ แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เฮ้ย แค่เราให้เวลากับตัวเอง ประมาณ สอง วันหนึ่งคืนนะคะ เราสามารถกลับมาเป็นคน ที่ปกติเหมือนเดิม หรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนิดหน่อยด้วยพลังกายและพลังใจที่เราได้ถูกเติมไปนะคะ เราก็เลยแบบเฮ้ยนี่แหละที่เขาบอกว่าเราจะต้องให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะบอกว่าก็ใช่สิเธอไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีลูกที่จะมาคอยกวนอะไรต่างๆนะคะ แต่เราก็มีครอบครัวที่แบบเราต้องดูแลเราต้องมีหลายอย่างที่เราต้องรับผิดชอบเหมือนกัน เราก็เลยเชื่อว่าแม้ว่าคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเนี่ยก็ต้องมีเวลาของตัวเอง เวลาที่เราให้กับตัวเองเพื่อที่ว่าเราจะได้พักจริงๆทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ เพื่อที่ว่าเราต้องหยุดพักสักหน่อย เพื่อที่เราจะได้เดินก้าวที่มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น เมื่อก่อนเราไม่เคยเชื่อเลยในสิ่งนี้ในสิ่งที่เราเรียกว่าให้เวลากับตัวเอง ให้ตัวเองได้พักจริงๆนะคะ ก็เลยคิดว่า นี่แหละ สุดท้ายก็ปิดจบด้วยการแช่น้ำอุ่นอย่างที่ตั้งใจนะคะ สิ่งที่เราเตรียมมาทุกอย่างก็ได้ทำในจังหวะของมันในลำดับที่มันปล่อยไปตามใจที่เราอยากจะทำมันนะคะ แล้วมันก็รู้สึกดีมากๆจริงๆ มันทำให้สัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่เราได้พักเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามีความหวังมากขึ้นกับชีวิตนะ แล้วก็เป้าหมายในชีวิตของเรามันชัดเจนมากขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างใน สองสาม วันหลังจากนั้นทันที แต่ว่าเรายังมีความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพียงแต่ว่าเราอาจจะหลงประเด็นกับอะไรบางอย่างในชีวิตไปเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ทิปที่เรารู้สึกว่าเออทริปนี้มัน fulfill ใจเรามากเลยนะ มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราอยากพักที่ไหนก็จงไปที่นั่นนะคะ ต้องบอกว่าพื้นฐานเราเป็นคนขี้งก เราแบบบางทีเนี่ยสมมติว่าเราอยากพักที่ที่หนึ่งมากๆ แต่ราคามันสูงมากๆเลย เราก็มักจะมองหา option ที่มันแบบราคาถูกลงย่อมเยาลงอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอไปจริงๆแล้วมันไม่ได้ fulfill จิตใจเราขนาดนั้นนะก็เราอยากไปที่ A อะแต่เราต้องไปที่ B ด้วยความที่มันถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ย เรารอบเนี้ยเราไม่ เราอยากพักที่นี่ตั้งนานแล้ว เราเล็งที่นี่ไว้ เราก็เลยเลือกพักที่นี่แม้ว่าราคาจะสูงมากจากการที่เราจองมันค่อนข้างจะกระทันหันนะคะ แต่ในความโชคร้ายในการแบบจองกระทันหันและราคามันค่อนข้างสูง ก็ยังมีความโชคดีที่ในช่วงโควิดเนี่ยเราก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีท่องเที่ยว เพื่อที่วันหนึ่งอะเรายังมีความหวังว่าหลังโควิดเราก็จะได้มีโอกาสไปเที่ยวนะคะ แล้วมันก็จริงๆเราก็สามารถนำเงินก้อนนั้นเนี่ยมาใช้กับตอนนี้ได้นะคะ อยากกินอะไรที่เราอยากกินเราก็กิน ก็ต้องเป็นความโชคดีว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เรามีการบริหารจัดการแบบเริ่ม track การใช้เงิน ในเรื่องของการกินนะคะ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ไม่ให้มันเกินงบ แล้วมันก็เลยทำให้เรามีเงินเหลือพอที่จะแบบมาสเปนกับอาหารที่เราอยากจะกินในทริปนี้ได้นะคะ ก็เรียกว่าได้ทำครบถ้วนที่อยากจริงๆ ในร้านอาหารที่อยากจะจ่ายเงินจริงๆ กับที่พักที่เราอยากจะพักจริงๆ แล้วก็คิดน้อยๆกับ plan อะไรต่างๆ เอาให้มันรวมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าทริปนี้มันสมบูรณ์แบบมาก แม้ว่ามันจะมีเรื่องขลุกขลักที่แบบ เออ เรา มันก็ขลุกขลักแต่เรามองข้ามมันได้นะคะ ทีนี้เนี่ย อันนี้เป็นการให้เวลากับตัวเองแบบค่อนข้างจะเต็มเต็มวันเลยนะคะ ก็เรารู้สึกว่าเฮ้ย ปีนึงอ่ะมันควรจะมีสักสองครั้งที่เราแบบให้เวลากับตัวเองแบบนี้จริงๆ หรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้จะไม่ไหวแล้ว มันอาจจะต้องให้เวลากับตัวเอง ซึ่งการที่เราจะไปได้ไกลกว่าเดิม คือการที่เราต้องหยุดพัก หยุดคิด หยุดพิจารณาตัวเองสักนิดนึง ให้เวลากับตัวเองสักหน่อยนะคะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยู่ในวิสัยที่จะทำได้นานขนาดนั้นเป็นวันๆเป็นสองวัน เราอาจจะทำแบบ daily ก็ได้นะคะ เป็นรายวัน เหมือนให้รางวัลกับตัวเอง ให้เวลากับตัวเองที่มันเป็นเวลาของเราจริงๆ หาสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็น pampering หรือว่าสิ่งที่เราได้ดูแลตัวเองปลอบประโลมตัวเองจริงๆในแต่ละวัน แต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์ตามความชอบตามความถนัดนะคะ เช่น เอ่อ บางคนรู้สึกว่าทำกับข้าวเตรียมอาหารหั่นผักหั่นผลไม้เตรียมไว้กิน นั่นคือสิ่งที่ตอบแทนตัวเองอยู่ ก็จงทำสิ่งนั้นแล้วก็ขอบคุณกับอาหาร ขอบคุณกับผักผลไม้ที่เราแบบได้เตรียมแล้วก็ได้ใช้ไม่เกิดเวส แล้วก็ได้ทานอาหารที่สุขภาพดีด้วยฝีมือของตัวเองนะคะ หรือใครที่ตอบแทนตัวเองด้วยการบำรุงบำเรอนะคะ จิตใจด้วยเครื่องสำอางอะไรต่างๆ หรือว่าบำรุงหน้าตาด้วยการทาครีมอย่างละเมียดละไมนะคะ ก็อาจจะมาเป็นแนวนี้ หรือว่าบางคนอาจจะเลือกการออกกำลังกาย นั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการให้เวลากับตัวเองจริงๆ แต่เราแอบรู้สึกว่าการแบบดูซีรีส์อาจจะให้เวลากับตัวเอง แต่มันก็แอบทำร้ายตัวเองในอีกบางมุมนะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว เราก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกสบายๆจริงๆ เป็นความรู้สึกที่เราได้ปล่อยไหลให้ความคิดของเราโฟลว์ในจังหวะนั้นที่เรากำลังให้เวลากับตัวเองนะคะ แล้วก็เราเชื่อเหลือเกินว่าพลังแห่งการให้เวลากับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ เราควรจะมีมันบ่อยๆ เท่าที่กำลังเวลากำลังเงินของเรามันจะเอื้ออำนวยนะคะ หรือว่าบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาในรูปแบบเดียวกันกับเอมก็ได้นะคะ หลายคนอาจจะเลือกไปปลีกวิเวกไปไป ตั้งเต็นท์ไปนั่งดูทะเลสาบในราคาที่ย่อมเยาวกว่าเดิมก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์หรือความชอบของคุณผู้ฟังนะคะแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราให้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นแทนที่เราจะไปสนใจอะไรจากภายนอกเราลองมองตัวเองผ่านความรู้สึกภายในของเราแล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับตัวเองเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้จักตัวเองในอีกมุมนึงที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้นะคะก็หวังว่า episode นี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับเรามากมันเสริมพลังให้เราได้มากจริงๆแล้วก็มีพลังพอที่จะมาจัดพอดแคสต์นะคะใน episode นี้แล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังชอบจะดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ใครที่เอาไปทำแล้วก็มีประโยชน์ก็จะยิ่งดีใจขึ้นไปอีกก็หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็พบกันใหม่ episode หน้า episode นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ